นักร้องสาวเสียงดีนะครับโบกี้ พิชญ์สินีนะฮะหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของโบกี้ ไลอ้อนนะครับล่าสุดนะได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ครับออกมาชื่อเพลงบานปลายนะที่ตอนนี้ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆนะครับโดยเจ้าตัวได้เผยว่าได้มีส่วนร่วมในการทำเพลงทุกขั้นตอนฮะพอรู้ว่าเพลงตัวเองติดชาร์ตอันดับหนึ่งดีใจมากๆเลยและอีกหนึ่งข่าวดีในชีวิตนะครับก็คือการได้มีบ้านเป็นของตัวเองโบกี้เล่าว่าวันที่โอนบ้านเป็นวันที่ร้องไห้หนักมากเพราะว่ามันตื้นตันมากจริงๆนะครับที่วันหนึ่งสามารถทำความฝันที่สูงสุดได้สำเร็จนั่นเองครับ
ร้องไห้ <laughs> ตื้นตันใจแบบมากๆที่แบบวันหนึ่งได้ทำความฝันที่สูงที่สุดให้สำเร็จแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ ดีใจมากๆค่ะ ตอนที่ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งนะคะ หลับอยู่ค่ะ ไม่มีใครรู้เลยแม้แต่คนร้องเอง ก็คือตอนนั้นไม่รู้เลยแล้วก็ตื่นมาอีกทีโอ้ยอันดับหนึ่ง เรารู้สึกว่าแบบเกินฝันไปมากๆแค่คิดว่าเราได้กลับมาแค่นั้นมันก็ happy แล้วอะแต่การกลับมาเราแบบได้ติดชาร์ตอีกก็รู้สึกว่า ดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ